เปรียบเสมือนเสียงสวรรค์ครับสิ่งสำคัญคือแรงใจและแรงเชียร์ครับแฟนๆครับจะอยู่ที่ไหนไกลแสนไกลขอให้แฟนเพลงทุกท่านจงมีแต่ความสุขบัดนี้ถึงเวลาแล้วแฟนๆครับขอน้อมนำความสุขให้กับมิตรรักแฟนเพลงณ บัดนี้แฟนๆครับ
จะรอวันนั้น รอวันที่ฝัน เป็นจริง ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมัน
จากเด็กหนุ่มบ้านนาแดนอีสานมาเมืองผู้กล้าพญาแล เดินตามฝันมุ่งทะยานสู่เส้นทางที่ตนฝัน สร้างสรรค์ผ่านบทเพลงเหล่าลูกัน และนี่คือศิลปินหัวหน้าหนุ่มขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์
สวัสดีครับ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนาน เพียงใด หัวใจ จะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง เธอที่หวัง ถึงแม้ ทุกอย่างยังดูมืดมน ขอยังมีเงา ของเขาเข้ามา ปะปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางไฟฝัน จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมัน มีเธอเคียงข้าง ทุกทางอย่างเข้าใจกัน ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่ มี ขอเพียงเธอรออย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู่ชีวิตในยามที่มี วันนั้น
ก็ยังเรากัน
แค่เพียงสมมุติว่าอยู่พบกัน ใจฉัน ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ สองเรามีอันห่างไกล คนรักเกิดใจ ก็คงตายจากกัน ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ ว่า หัวใจไม่เหมือนกัน ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน จากเมืองนี้เป็นไทย ยังก้าวผ่านกันวันไหว หากเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ไกลจนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปจากกัน ถ้าสิ่งใดๆก้าวผ่านเข้ามา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่นานเพราะใจที่ทรมาน คอยนานกับทางสิ้น ลง แดนเซอร์ส่งเสียงหน่อยแล้ว ดังๆ เอาเช็คหน้าเวทีหน่อยเร็วแดนเซอร์ฝั่งซ้ายส่งเสียงดัง ฝั่งขวาว่าไง หากเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ไกลจนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปจากกัน ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านเข้ามา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่นานเพราะใจที่ทรมาน คอยนานกับทางสิ้นลมเพราะใจที่ทรมาน คอยนานกับทางสิ้นลม แดนเซอร์ชายหญิงส่งเสียงดังๆ เสียงปรบมือด้านหน้าเวทีให้กำลังใจครับหมอลำข ใจแฟนๆปีหาเลยครับผม พี่น้องครับ ระยะเวลา ที่ก้าวออกจากบ้านหลังใหญ่เนี่ยคือระเบียบวาทะศิลป์ มาเฮ็ดวงเป็นของเจ้าของ มีแรงเชียร์แรงใจ มีแฟนคลับเป็นเพลง ก็ย้อนเข้ามาหมอลำขวัญใจแฟนย้อนเข้ามาขวัญใจเป็นแฟนทางพ่อเอพ่อเปีย บ้านหลังใหญ่เพิ่นตั้งให้
ครับผม
แม่นจักรพันธ์สิเดินได้บ่ได้ ขึ้นอยู่กับผีกับน้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นการเปิดปฐมฤกษ์ครั้งที่สอง
ครับผม
หลังจากที่ครั้งแรกเปิดไป ปรากฏว่ามีเหตุสุดวิสัย
แต่บ่เป็นอย่างครับมือนี้ขอเสียงแฟนคลับแม่นจักรพันธ์ได้เร็ว
นะครับ ปัดทุกใบกำลังใจทุกดวง นี่คือกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเขา หมอลำขวัญใจแฟนๆปีหาครับ
ทุกการสร้างสรรค์ครับนี่คือศิลปินหัวหน้าหนุ่มครับขอบคุณพี่น้องครับต่อดอกไม้
บอหลายครับผม ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับผม ขอบคุณคนที่จริงใจขอบคุณที่ support แรง support ทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณพลังของหมอลำขวัญใจแฟนๆปีที่หาเด้อแม่นอยากคุว่านั่งอยู่หน้าเวทีกับอยู่ทางบ้านนั่นคันมี100%นั่นหักแม่นจักเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ ทุกการเพลงทุกการโชว์ครับทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนๆร่วมสัร้างสรรค์ผลงานเพลงจากหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานลูกเจ้าพ่อพระยาแน่
ขอบคุณแม่สีทองคร บ ขอบคุณแม่นาครับ ขอบคุณครับ
ฮัก อ้ายซ้ำใดเนาะพี่น้อง
ครับผม ขอบคุณแม่ค้าแจงด้วยนะครับ ขอถามแน่ ฮักอีหลี หรือฮักเล่น มีอยู่จักเปอร์เซ็นต์ พอให้อ้ายได้ขึ้นต่อ ออกจากใจบ่นอ คำที่ว่าอายแต่ใจ แท้ นั่นสำใด คิดพ่อไปข้างหน้า สิไปนำใจเพลีย สิเสียใจที่หลังทุกใจโอ้ยเอาเหลือหล่น หากคนจนคืออาย เสียทนไหว ได้บ่นอ มันใจแน่บ่นอ จักเปอร์เซ็นต์แล้วละน้อง อดน้องเบา แม่นาว่ามา ไปแน่นอน โอ้ย สู่พี่ คนงาม
ขอเสียงแฟนคลับหมอลำขวัญใจแฟนๆได้เร็ว
ขอบคุณทีมงานไลฟ์สดโหน Channel ด้วยนะครับ แดนเซอร์ส่งเสียง ไปฟังดูหูดูที่ตาหวังว่าเข้าใจ กระทงได้ไหมรวมใจร่วมทางคนจนในเมื่อมันมีตัวเลือกอยู่หลายคนกลัวเธอวกวนเลยถามถึงใจจริง ก็ยังกังวลในอนาคตข้างหน้า นั่งโศกาบันทอนใจอยู่ผู้หญิง เจ้าของเวลาที่จะมาเป็นคู่จริงส่วนนี้หักจริงหักยอดยิ่ง100%เว้าจากใจจากใจให้เจ้าบ่ได้บังคับเจ้าหรือมีสิ่งที่จำเป็น หรือมีคนรักมีคนส่งเช้าเย็น เธอรักให้เป็นที่ สบาย คนทางด่านทางด่านให้ใจมันพอครับตอบตรงพอใช้ของคำดังเป็นสิตังต่อทางนั้นนี้ใจที่หนูคือข้างของเก่ากันนักว่าความจริงหาที่สิใจมันป่าที่เล่นลาใจยา ไอ้บาดวิมานมาแต่โดนแล้วเดลาไอ้บาดวิมานรอยฟ้าขอเพียงเราเป็นเราขอแต่อย่ามีมือสามพยายามหาทางแทรกเอาอยู่ในความสุขไม่เข้าไม่มีความเศร้าอยู่อย่างสบายใจ ตอบไปแน่เบาจะคำเนี่ยละอายหักเจ้าท้อฟ้าเจ้าหักอายสำใด อยากเด้อยากฟังจากเจ้าจะตอบว่าอย่างไรรับได้พร้อม โอกาส หากแม่ในคำคำนั้นมีเชื่อใจ เชื่อใจดีบ่เจ้า ลองเบาลองเบาแม่นบ่มายาผู้ว่าเจ้าหักอายสำใดตอบจากใจตอบมาโลดนา อยากฟังว่าชา ชาใจ เจอ ขอบคุณภาษาบุรีรัมย์เด้อขอบคุณคุณแม่นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายครับผม
ขอบคุณคุณแม่นะครับ
ส่งความสุขไปทางบ้านที่อยู่ในสดน้ำเด้อขอมีความสุขมากๆนะครับ
ฝากกับอีกหนึ่งอัลบั้มผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับแฟนๆครับขอโอกาสพี่น้องครับ
ขอโอกาสในพี่น้องเด้อ ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนหมอลำคนใจแฟนๆด้วยครับ ขอโอกาสกับเธออีกหน่อยได้ไหมให้เวลาของหัวใจของอายได้หายใจออกขอเวลานอนออกขอทนเวลาได้ บอกใจหนออย่าขอให้เป็นเหมือนเดิม เติมเติมความรักของเราได้ไหม พูดออกจากใจ ของชายที่มีรักมา ขอโอกาสเอาหากลับคืนมา ได้โปรดเมตตารักอายอีกหน่อยสักคน คนเคยผ่าสิขอประกาศขอที่ให้เบิ่งคนเคยผ่าสิขอประกาศขอที่ให้เบิ่งอย่าเพิ่งเหินขอให้เห็นจะบอกพี่ขอน้องจำเป็นเจ้าเจ้าพี่ก็จือเจ้าพี่คนใจดีและใจบ่มีเหมือนเดิมอาย ตายอายสิขอตายขันเจ้าใจร้ายบ่อยอายคืนหา ฝากน้องให้อายกลับมา อายให้สัญญาสิหักเจ้าหลายกว่าเก่ากลับมาคราวนี้สิหักพี่เดิมใจเจ้า เป็นนิสัยเก่าที่เคยเป็นคนเดิมพี่น้องโคราชส่งเสียง เป็นเฮลหรือไม่กองไฟครับเป็นสิ่งหรือไฟบ่ไม่ใจอายนี่นะอย่าสีบ่วันอย่าสีบ่วันถ้าเป็นชีวิตนี้เพื่อเจ้าเท่านั้นความฝันอายนะเด้อชาตินี้เด้อชาติมีชีวิตอยู่สิขอเพียงกูอยู่กับน้อง อายขอ รับรอง เสีย
ฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนครับหัวหน้าแม่นเป็นผู้หล่อพี่น้องเป็นผู้ฟังเด้อ ไปกันต่อครับพี่น้อง
อย่าลงสารวัตรอย่าลงอย่าลงสารวัตรอย่าลงอย่าลงก่อนสารวัตรเอ้ย สารวัตรลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัตร สารวัตรลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัตรลุกขึ้นก่อนสารวัตรเอ้ย สารวัตรเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวัตร สารวัตรเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวัตรเดินหน้าก่อนสารวัตรเอ้ย สารวัตรคนใจแป้นส่งเสียงเลยจ้า สารวัตรถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวัตร สารวัตรถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวัตรถอยหลังแล้วพี่ก็เชิญพรต่อยังไงเชิญพ มาวันน้ำกันสารวันนี้ลำขึ้นลำลงลุกขึ้นแล้วก็เดินหน้าถอยหลังท่านบอระวังแอวเป็นเดือพอ สารวันชายหญิงส่งเสียง เช็คความรอจะไปผู้ชายเฮา เอาสู่เขาอีลาสู่เขาอย่าให้กระโปรงหลุดคือมือเปิดรถมือแรกเด้อลานะเฮ้ยไอ้ย่อข้าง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  เฮ้ย เสียงปรบมือดั
หัวหน้า
งๆ
อันเห็นจังไหนของมากันคือจังไหนเนี่ยหางเกียงเขาสินรุนสินล้นไปมันมวนครับนั่นสิครับ
เอา บ่ได้เด้
เป็นยังไงครับ
ประชุมหลังเวทีว่ามือนี่เรื่องศิลป์บ่เกี่ยวขันเฮียกับต้องเต้นขึ้นอย่างเดียว
การสร้างเลขเป็นต่อเป็นนู้ครับ
เพื่อผลงานเพื่อท่าเต้นของครูเล็กจะไม่ได้เพี้ยน
โอ้ประเทศเป็นการฝึกซ้อมครับ
ฝึกซ้อมขอบคุณ 2 ล้านวิวเด้อกับผลงานเพลงนี้
ยอดครับ ฝากกับพี่กับน้องไงครับ
นะครับ ฝากกับพี่กับน้องเข้ามือนี้ขอบคุณหลายๆครับผมอีกอย่างหนึ่ง
ชุดจะสวย
บ่เมื่อยแต่ว่าแดนเซอร์ได้ป่ะ
หัวหน้ากับเมยพ่อแพ้กัน
คอยเล่นเป็นชุด3เทียขอบคุณทีมงานน้องนนท์ชัยนันท์นะครับ ดูแลพี่ไส้พี่น้องเอ้ย
ดูแลดีดีพี่น้อง
อันกินน้ำเนื้อเพลงกับว่าเท่าไหร่ดอกแต่ว่ากินน้ำหมกสิหูดซิดเนี่ยย่านหูดถึงกันนั่นคอย
นี่อย่างครับอันนั้น
แขนน้อย
ดี
ขออนุญาตรับเรื่องครับผมเอาขอบคุณครับขอบคุณพ่อมาก้อมแห้งนะครับนี่คือผลงานหมอลำขวัญใจเป็นแป้น ครับผม ขอบคุณปัดตุกไปกำลังใจทุกดวงนะครับพี่น้องโคราชเอ้ย เอิ้นน้ำได้ไหมพี่น้องโคราชเอ้ย เรียกกันมาเรียกกันมาตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้จบง่ายนะถึงตะวันตีสี่ผู้ข่อยก็จะออกจากตรงนี้ขอบคุณพี่สาวนะครับคนสวยนะครับ
หัวหน้าครับ
ครับผม
คือได้ยินข่าวว่าฤดูกาลนี้นี่จัดหนักจัดเต็มกับผลงานเพลงใหม่ๆผลงานเพลงเก่าๆบอกมาลองกันบ่ครับ
แม่นครับเอาแต่ผลงานใหม่ๆเพลงใหม่ๆโชว์ยังไงมื้อนี้มีตั้งหลายคู่เลยเพิ่นว่า
แม่นบ่ครับ
ผลงานโชว์ของปีนี้หลายคู่ เพื่อสิปรับเปลี่ยนทุกรูปแบบ
ในรูปแบบของปีที่5นี่แสดงว่าบ่ธรรมดาแท้แม่นบ่ครับ
ผม
แสดงว่ามื้อนี้พี่น้องรอลุ้นด้วยครับฮอดตี 4และหนีจากกันครับวันนี้สิร้องเพลงเด็กให้เพิ่นฟังครับ
เอาเพลงที่มันดังอยู่ตอนนี้กำลังฮิตกัน
อย่าว่าเด้อ
อันนั้นล่ะของไอ้แม่นของไอ้แม่น
แม่นแต่กับพันบ่ครับ
บ่
ขอโอกาสขึ้นลองไปแล้ว
แม่นครับพิสิทธิพงษ์อย่างนั้นล่ะ
โอ้ไปป้า
แม่นครับ
แต่ว่าหัวหน้าสิร้องแบบใด
แม่นจักรพันธ์ ร้องในสไตล์ว่า ลองลงลิขสิทธิ์ ว่าไงครับ แม่นครับพี่แม่นเหมือนตัวครับผม นะ เมาจนฟิวขาด
อันนั้น
เมาจนฟิวขาด50 บาทได้พอเดียวครับผม
อันนั้นแม่นมานี่วันครับ
แม่นอันนั้นแม่นไม่ได้อันนี้แม่นจักรพันธ์กำลังสิร้องเพลงยอดฮิตของไอ้แม่น อภิสิทธิพงษ์อย่างก็ แต่ว่ามันสิร้องสไตล์แม่นจักรพันธ์ปลายฟ้าครับอาจารย์ก็บอกหลาย
จัดให้ตามคำขอในรูปแบบปีนี้ครับพี่น้องครับ
บอกพี่น้องนะ ลองดูพี่กันสิ วัยรุ่นโคราชส่งเสียงหน่อยจ้า หลายโยหลายโยหลายโย สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพา น้อง ยา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พัง ด้วยความเป็นจริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา ให้อยู่บน ดิน น้ำตากะล้นฝนกะลิน เงิน กะเลย ตั้งเศร้าคือคนสิ้นหวัง แต่ก็พัง ด้วยความผิด
โอเคครับ
ยังเป็น เขา ก็เลยต้องเศร้า กล้าเว้าว่าบ่สวง แยกระหว่างทางกับไอ้สา ให้คนข้างหน้าไปเป็นคนควง ไปโลดเด้อลาบ่ต้อง ห่วง ไปอย่างควงกับคนที่เสียทางช่วยหน่อยแล้ว มาส่งเจ้าไว้สมีลา ปลายฟ้า ให้เขา หา ยัง บ่เครียดบ่คมบ่จมเอียง ระหว่างทางไอ้มีความสุขในลาย ยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ
ขอบคุณแม่กิ้งหอยเด้อ
ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายสิพา เจ้า
FC แมนจักรพันธ์อยู่ไหน
ขอทะเลดาวหน่อยแล้ว ขอทะเลดาวหน่อย เยี่ยมมากขอทะเลดาวหน่อยแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณบัตรรถไฟดวงใจทุกดวงครับ
วันนี้เราออกอากาศนะคร
ขอให้มีความสุขมากคัรับผม
บ สวยๆเลยนะครับพี่น้อง
มาส่งเจ้าไว้สมีลา ปลายฟ้า ให้เขา หา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมเอียง ระหว่างทางไอ้มีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ
สวยมากครับสุดยอดเลย
ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายสิพา เจ้ายา มาส่งเจ้าไว้แค่ครึ่งทางโชคดีเดินนางสมหวังที่ปลายฟ้า ไอ้มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่งทางขอให้เจ้าสมหวังเด้อ เสียงปรบมือดังๆครับ
สวดๆครับพี่น้อง
ดีใจหลายครับผมดีใจหลายนะครับถึงว่าพี่น้องสิมาก็หลายแต่ว่าเสือว่าพี่น้องมาด้วยใจหักความหักความแพงเสือว่าหลายๆคนอยู่ทางบ้านอยากมานะครับอยากมาเปิดฤดูกาลนะครับกะเห็นพี่น้องกดแชร์กดไลค์แม่นจักรพันธ์ก็มีแห้งสู่นะครับผม
ครับ ครับผม หนึ่งกำลังใจในแรงผลักดันนะครับหัวหน้าครับมือนี้เขาเรียนอยู่นี่มืออื่นเขาไปทางไหนต่อครับ
ครับ ครับผม เข้าไปทางสาแก้วครับผม
มืออื่นพี่น้องทางสาแก้วพอๆกันนะครับในรูปแบบ
ครับวันที่ 18วันที่18
วันที่18นะครับ
แมนครับ
แต่ว่าช่วงนี้งานเท่ากับพ่อพี่ได้ไปนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดอยากได้ทางด้านของหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับไปรวมกันลงงานก็สามารถติดต่อได้ทางเพจของหมอลำขวัญใจแฟนๆปีนี้ครับพี่น้องจัดเต็มแน่นอนครับ
ครับผมฝากอีกรอบหนึ่งนะครับวันที่19 10โมงมาทางกบินบุรี
กบินบุรีครับ
นะครับรู้สึกว่าสิย้ายสถานที่มาในอำเภอเลยพี่น้องจังไปง่ายมาง่ายว่าสันวานะวันที่19เด้อทางกบินบุรีนะครับพอกับขวัญใจแป้นอีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ
วันนี้นะครับขอบคุณหลายๆเลยครับขอบคุณทางผู้จัดนะครับขอบคุณทางแม่ค้าแม่ขายขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รักษาความปลอดภัยทุกท่านทุกนายนะครับผมที่มาให้ความอบอุ่นกับลูกหลานรับหัวใจเป็นแป้นในค่ำคืนนี้ครับพี่น้องครับเหลือเวลาอีกพวกกี่ชั่วโมงนี้มือนี้นะครับพี่น้องยกหอดตี
ครับ
3หมอลำก็อยู่หอดตี 3นะพี่น้องเด้อขอเสียงคนที่อยู่หอดตี
แมน
3แน่ ถ้าพี่น้องอยู่หอดตี 4หมอลำก็อยู่หอดตี 4ขอเสียงได้แล้ว
ขันพี่น้องอยู่ฮอดตี 5ครับบาเด
หมอลำกะ เก็บห่านก็เนาะ
เปิ้นให้มาสำนี <laughs> แต่ว่ากันด้วยความรักความเมตตาของพี่น้องแฟนเพลงที่เก่าแหละครับพี่น้องเอาแล้วแต่นะครับผมคอยดูกับทีมงานของคุณพี่เจ้าหน้าที่ผู้รักษาความปลอดภัยทั้งคุณพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าเพิ่นให้เวลาใดกะงูห้องกับสิเรียนให้เต็มที่ครับพี่น้อง
แมนผม มาแต่พี่น้อง
แมน
มวลซืนอยู่ในขอบเขตนะครับเมื่อนี้ขอบคุณเจ้าภาพงานนะครับ
ครับผม
3-4 งานเข้ามาแล้ว
ปาดมือนี้มือเดียว
คอยดีใจอย่างที่วัดโกกากปี 70 กระทางเขามาขอบพระคุณหลายๆครับแล้วก็
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ
งานวันที่17นะครับอยู่เว้งหน่อยปี 70คือกัน
70อีก
10 เมษาเอาพี่น้องครับมีบุญมีงานเงินหาเลยครับเวลา
แมนครับ
นะครับของลูกหลานยัง หลายคิวยังว่างอยู่เอาพ่อหลายยังห่างขอพี่น้องมีความสุขหลายๆคร
แมน ทุกแรังผลักดันทุกกำลังใจนี่คือศิลปินหัวหน้าหนุ่ม
บ